สวัสดีครับผมนาย Atinut Sangmaneechot ครับเลขที่ 27 ปช 2/1 ครับ วันนี้จะมา ทำ วงจร
อ่ะ
มอเตอร์สตาร์ทครับ
เฮียกูไม่บอกบอกไป
ขั้นตอนแรกครับ ทดสอบมอเตอร์สตาร์ทโดยรวม
ฮะ ไปไหนใช่ไหมเนี่ย
ไฟขั้วบวก
ไปเลย
แบตเตอรี่ไปขั้ว HT ขั้วบวกแบตเตอรี่ไปขั้ว
ทำไม
ไกด์ขอโทรศัพท์หน่อยดิ
50 ของ
เปิดให้เขาดู
เซอร์
ไกด์
solenoid ผ่านขดลวดยึดไปลงกาว
ได้เพื่อนในแกลเลอรี่อะ ได้
ไกด์ขอโทรศัพท์หน่อย
ขั้วลบ
ได้
ไม่ต้องเขา
ยืมดูชื่อ
นี่เดี๋ยวมัน
กูไม่ต้องเปิดในแชทให้เขาดูเลย
ไกด์ คุณไม่เคยเปิดเปิดเขาวางได้
เนี่ยเข้าไปเอาไม่เคยที มันไปนั่ง
ไอ้ยังไม่ส่งเลยป่ะ
บอกว่า
ไกด์
ต้องเปิดแบบวงจรอื่นอยู่ดิ
เดี๋ยวพวกมึง อันนี้ได้แข่งที่ไหนอ่ะ
เสร็จแล้ว
อะไรมึงเป็นอะไร
ไปไม่ใช่
เลข
หน้าหน้าไหน
ไป นี่ไปเลข
หน้าไหนอ่ะ
ไอ้ช่วงนี้ว่าเอาไม่ใช่เลยไอ้นี่ไง
มอเตอร์สตาร์ทโดยรวมทำงานปกติครับ
ต้องส่งสมุดอ่ะ ถ้าเกิด มันจะเจอ
ขั้นตอน 2 ทดสอบขดลวดยึดและขดลวดดึงครับถอดขั้ว C มอเตอร์สตาร์ทออกขั้วบวกจากแบตเตอรี่เข้าขั้ว HT ผ่านขดลวดยึด ลงกาวที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ครับ
เอาไปขอดูก่อน ไปส่งอันนี้ก่อน ไปส่งก็ไปกินให้เขาดูก่อนคอยถาม ก็ถ้าเราไปส่ง ทีเดียวเลย บ้านไหนจะพูดอย่างนี้ พูดนี่ เฮ้ยเดี๋ยวมาให้ต้องใส่ไว้
เออทำนิสัยเงี้ย ไปหาพี่ครับ ของเข้าของ ขวา
อะไรทำไม
ส่งไปเลยว่าไปทีเดียวเลย เนี่ยแต่พอ ทำให้
เปิด
ไม่ทำไม่ทำเลยสอง มันแล้วส่งก่อนหรือเปล่า
แล้วเราใส่นี่เลยครับ นี่เลย
ต้องอะไร
แล้วก็เอาใส่ดิน
เรื่อง
แล้วก็ดึง
อะไร
เออมีคะแนนดูได้
<laughs> ครับ ครับ
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาไปเรียนเลยดิ
เอาดิ
โทรศัพท์ใช้ปะ
ดู
มาทีนี้แบบ
ทำไมตารางมึงโล่งอย่างวะไอ้จอร์ด มึงเขียนครบหรือเปล่าไอ้เวรไม่ครบไอ้เหี้ย
เส้นนี้
เส้นนี้ก็ไม่มี เส้นนี้มันก็ไม่มี
ไหน
ไอ้บ้ามึงดูพวกนี้ ไม่ตรง
ไม่ต้องหรอ
นั่นมึงเอาขันที่เรียนดิ
นี่ไงเนี่ยดูนี่มันขาดตัวสอนอะไรวะไอ้แก้ว
ขดเลือดยึดขดเลือดเอ้ยขดลวดยึดทำงานปกติ ครับขดลวดดึงทำงานปกติ
นี่นี่วิชาอะไร
สปริงดึงกลับทำงานปกติครับ
รักเห็นอยู่ รักนี่ นี้เองมาให้แก
ขั้นตอนที่3ทดสอบมอเตอร์ตาทดสอบมอเตอร์ ไฟบวกจากแบตเตอรี่เข้าขั้ว C ของมอเตอร์ผ่านขดลวดมอเตอร์เกิดสนามแม่เหล็กทำให้มอเตอร์หมุนและลงกาวของขั้วลบแบตเตอรี่
ก็ลงมา
กูปั้นอะไร
ส่งมาให้
นี่ไง
มา
อันนี้ก็ใช่นี้ใช่ใหญ่ อันนี้ใช่เล็กก็อันนี้ ใช่
ซีรีส์กันเลย
ก็ถูกเลย
แล้วก็
กูรอดที่ไหน
ใครเห็นนรพัฒน์บ้าง
ใคร
ใครเห็นนรพัฒน์
ห้องฝั่งนู้น
ไม่เป็นไร
มอเตอร์ทำงานปกติครับห้องครับ